นิหน่าถูกถามสนั่นถึงสามีหลังถูกโยงคู่รักนักร้องและพิธีกรเลิกเงียบ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกชาวเน็ตจับตาเรื่องความสัมพันธ์อย่างหนักสำหรับคู่ของนิหน่า สุฐิตา ปัญญายงค์กับสามีแบงค์ พชร ปัญญายงค์ เพราะว่าหลังจากที่มีข่าวลือคำใบ้ที่ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างก็หูผึ่งออกมาว่ามีคู่รักพิธีกรและนักแสดงยุค เก้าสิบ ด้านสามีเป็นพิธีกรและนักธุรกิจที่เลิกรากันไปแล้วเผลอๆอาจจะถึงขั้นหย่างานนี้ทำเอาเหล่าชาวเน็ตก็แห่โยงไปที่คู่ของสาวนิหน่ากับสามี เพราะเมื่อเข้าไปส่องในไอจีของฝ่ายหญิงไม่มีรูปภาพคู่กับสามีเหลือให้เห็นแล้ว ส่วนฝ่ายชายก็ไร้รูปคู่นานแล้ว เหลือเพียงแค่รูปภาพครอบครัวเท่านั้น แต่ทั้งคู่นั้นก็ยังฟอลโล่กันอยู่ และล่าสุดทางด้านสาวนิหน่าก็ได้ลงรูปกับลูกๆ งานนี้ทำเอาขาเผือกคอมเมนต์ถามสนั่นถึงสามีโดยเธอได้โพสต์รูปภาพคู่กับลูกๆ พร้อมกับใส่แคปชั่นว่า ดีใจได้เจอแม่นะ แต่น่าจะดีใจที่ได้ของฝากมากกว่า แม่ก็ดีใจจนลืม Jetlag เหมือนกัน กลับมาต้องพุ่งมาเลย งานนี้ทำเอาเหล่าชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นถามถึงสามีของเธอทำนองว่า เดี๋ยวนี้ไม่เห็นลงรูปกับพ่อแบงค์เลยนะคะ บางคนถามว่าไม่เห็นคุณพ่อนานเลย แต่ทว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทางด้านนายเอนเตอร์เทนก็ได้ออกมาโพสต์คำใบ้ที่ทำเอาเหล่าขาเผือกชาวเน็ตหูผึ่งกันสนั่น โดยมีข้อความระบุว่า ทุกคนมากองรวมกันตรงนี้ มีเรื่องให้หนูเผือกตั้งเตายามดึกอีกแล้ว เพราะเหมือนจะมีคนบันเทิงอีกคู่หนึ่งที่เลิกรา เผลอๆอาจจะถึงขั้นหย่าอุ๊ย ขอยืมเสียงพี่หนุ่มแป๊บ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ พอรู้แล้วก็ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย แต่ใบ้ให้หน่อยก็ได้ เป็นพิธีกรนักแสดงยุค เก้าสิบ ส่วนสามีเป็นพิธีกรและนักธุรกิจ ซึ่งแวบไปส่องไอจีฝ่ายหญิงก็ไม่มีรูปภาพคู่กับสามีเหลือให้เห็น ส่วนฟากฝั่งของฝ่ายชายก็ไร้รูปคู่มานานมาก เหลือติดไอจีเป็นภาพครอบครัวนิดๆหน่อยๆเท่านั้น แต่ก็ยังฟอลโล่กันนะ แต่ไม่เห็นแท็กหากันแล้วส่วนงานวันเกิดชัดเจนสุด แต่หนูเผือกพูดได้แค่นี้ จบ ยังไงก็คงต้องรอให้ทั้งสองฝ่ายออกมาชี้แจงจะดีที่สุดค่ะ